สุดปังน้อง AION UT ขายไปได้มากกว่าพันคันในเวลาแค่เดือนนิดๆมีอะไรเด็ดที่สุดจะมาเจาะลึกให้ทุกคนได้รู้กัน ทุกคนครับผมออฟจากที่สุดคลิปนี้เราอยู่กับเจ้านี่เลยฮะน้องเล็กสุดน่ารัก AION UT รถไฟฟ้าแฮชแบ็กห้าประตูที่ต้องบอกว่ากระแสเขาเนี่ยมาแรงเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเขาทำยอดขายไปได้มากกว่า หนึ่งพัน คันในเวลาเพียงแค่เดือนนิดๆตามข่าวที่ออกไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เองเนี่ยผมจะมาเจาะลึกรายละเอียดให้ทุกคนได้รู้กันว่า หก เรื่องเด่นของเจ้าคันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างและขับทั้งทีฮะเราขับไม่ธรรมดาขับทางไกลไปต่างจังหวัดนะครับรวมถึงทดสอบอัตราการกินไฟการชาร์จไฟว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับให้ทุกคนได้รู้กันรวมถึงข้อสังเกตเจาะลึกกันไปเลย เริ่มกันที่เรื่องแรกครับเรื่องที่หนึ่งความคุ้มค่าราคาค่าตัวน้องเขานะครับ AION UT เนี่ยวางขายทั้งหมดสองรุ่นย่อยครับรุ่นเริ่มต้น สี่สองศูนย์ Standard ครับวิ่งไกลสุด สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ออปชั่นเนี่ย safety ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับเท่ารุ่นท็อปเลยในราคาค่าตัวบนเว็บไซต์นะวันที่ทำคลิปนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเฮ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยราคารถไม่ถึง ห้าแสน เนี่ยโอ้โหได้รถแบบนี้กันแล้วนะครับและถ้าเป็นรุ่นท็อปครับเป็นรุ่น ห้าร้อย Premium แบตใหญ่วิ่งไกลสุด ห้าร้อย กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นะครับแล้วก็ออปชันเนี้ยจัดมาให้แน่นๆ จุกๆๆๆครับราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทใครอยากรู้โปรโมชั่นล่าสุดก็ติดตามได้นะฮะที่ AION Thailand เลยนะครับผมและต้องบอกว่ารถคันจริงเนี่ยเฮ้ยคันมันใหญ่โตเนี่ยไม่ธรรมดานะบางคนเนี่ยไม่ยอมไปดูคันจริงเห็นในรูปนี้คิดว่าคันเล็กเลยไม่สนใจไงต้องบอกว่าความยาวคันนี้ครับยาว สี่จุดสองเจ็ด เมตรความกว้าง หนึ่งจุดแปดห้า เมตรความสูงครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ดห้า เมตร ทีเด็ดคือระยะฐานล้อคือระยะห่างระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังที่จะส่งผลต่อพื้นที่ภายในห้องโดยสารนะครับคันนี้อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เมตรยาวกว่า Honda ซี อาร์ วี ถึง ห้า เซนน่ะในรถคลาสแบบนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับและการรับประกันเขาเนี่ยทาง AION เขาตอบโจทย์เนี่ยให้ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆอุ่นใจนะครับตัวรถ warranty แปด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรแบตเตอรี่เนี้ยรับประกัน แปด ปี สองแสน กิโลเมตรกันไปเลย
ต่อกันที่เรื่องที่ สอง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ชาร์จไวใช้ได้เลย AION UT รุ่น ห้าร้อย Premium คันนี้ได้แบตใหญ่ หกสิบ กิโลวัตต์อาวอย่างที่บอกนะครับ ตามสเปควิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี สไตล์ที่สุดทั้งทีเราทดสอบขับนิ่งๆในแต่ละย่านความเร็ว ถ้าขับที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถจะกินไฟประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร แบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ประมาณ ห้าร้อยสี่ กิโล ใกล้เคียงกับสเปคที่บอกเอาไว้เลย ถ้าขับที่ความเร็ว หนึ่งร้อย ตัวรถจะกินไฟประมาณ สิบสี่จุดแปด กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร แบตเต็มวิ่งได้ สี่ร้อยห้า กิโล และถ้าขับที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับสายซิ่ง ตัวรถจะกินไฟประมาณ สิบเก้าจุดห้า กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร แบตเต็มวิ่งได้ประมาณ สามร้อยแปด กิโล เดี๋ยวเราจะลองขับไปกลับกรุงเทพเขาใหญ่ ขับจริงพิสูจน์จริงกันไปเลย ว่าถ้าใช้ขับรถในสถานการณ์จริงแบตจะวิ่งได้พอไหม ส่วนการชาร์จไฟจากการทดสอบของเราใช้แบตเตอรี่ให้เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วลองไปชาร์จที่สถานี Ultra Fast Charge จ่ายไฟเต็ม ดี ซี สูงสุด สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งสูงกว่าสเปคที่คันนี้รองรับ ดี ซี Fast Charge ได้สูงสุด แปดสิบ กิโลวัตต์ เราทดสอบกันช่วงหัวค่ำ อุณหภูมิภายนอกประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ช่วงแบตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้รับไฟได้ทะลุสเปค ไฟเข้าแรงสุดถึง เก้าสิบห้า กิโลวัตต์นิดๆพอพ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วกำลังไฟลดลงอยู่แถวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลวัตต์จนถึงแบต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าชาร์จแรงและชาร์จเร็วเป็นเบอร์ต้นๆในกลุ่มเลยนะครับ คันนี้ชาร์จแบตจาก สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นาที ได้ไฟเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วกว่าสเปคที่เขาเคลมไว้ซะอีก สเปคเขาบอกว่าชาร์จแบตจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา ยี่สิบสี่ นาทีส่วนการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกหรือ วี ทู แอล รองรับสูงสุด สามจุดสาม กิโลวัตต์ หรือ สามพันสามร้อย วัตต์ ออกแคมป์ต่อเตาปิ้งหมูกระทะเครื่องใช้ไฟฟ้าได้สบาย คันนี้จอดปิดไฟ daytime ได้ด้วยนะครับ
เรื่องที่ สาม ดีไซน์ตัวรถที่ไม่เหมือนใครนะครับ ต้องบอกว่าความน่ารักของน้องเขาเนี่ยตกใครหลายคนมานัดต่อนัดแล้วนะครับ ดูดิโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะฮะ สีตัวรถเนี่ยมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ สี สีขาวครับคือคันนี้คันที่รีวิวนะเป็นขาวเนี่ยประกายมุกด้วยนะครับ มีสีเงิน มีสีเบจแล้วก็มีสีเขียวหลังคาขาว ใครอยากได้ตัวรถสี two-tone เนี่ยก็มีให้เลือกด้วยเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ข้างนอกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมิลานดีไซน์ aesthetic นะฮะแบบภาษาเนี่ยแรงบันดาลใจมาจากมิลานนะฮะจากศิลปะสู่ความล้ำสมัย ในยุทธกรรมรถไฟฟ้าพรีเมียมแห่งอนาคต โอ้โหมอเตอร์ไซค์ต้องบิดให้เลยนะฮะเนี่ยด้านนอกมันก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ และลองดูเสาด้านท้ายตัวรถเห็นป่ะ มันมีการทำลวดลายเล่นสีเล่นอะไรอย่างเงี้ยกระจกมองข้างดีไซน์ก็ไม่ธรรมดานะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่มันมี detail หลายอย่างที่น่าสนใจเลยนะ แล้วไฟหน้าครับ นี่บอกว่ามันเป็นแบบ winky headlight มันเหมือนแบบมีดวงตากำลังเปล่งประกายจ้องมองเราอยู่ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเวลาเห็นหน้ารถคันนี้เนี่ยเหมือนมีใครมาจ้องตาเราแบบนี้นะครับ เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็เขามี detail ลูกเล่นนะ ด้วย Matrix Cube Light ครับ นี่อยู่ที่ไฟเลี้ยวด้านหน้า แล้วก็ไฟเบรกของตัวรถด้านหลังนะครับ มันเป็นแบบทรงเรขาคณิตลวดลายเนี่ยให้มันดูแบบมีความล้ำอนาคตมากยิ่งขึ้น ผมว่ามันก็ดูสวยดีนะ แล้วไฟเขาเนี่ยก็ดีไซน์เข้มใช้ได้เป็นไฟ Full แอล อี ดี นะ เข้มๆ ไม่จกตากันเลยนะครับ แล้วก็ล้ออลลอยเห็นป่ะ โอ้โหมันดูสมส่วนกับตัวรถ เพราะล้อที่ทุกคนเห็นครับ มันเป็นล้ออลลอย two-tone ปัดเงาขนาด สิบเจ็ด นิ้วเลยทีเดียว พร้อมยางขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ยางที่ให้มาเนี่ยเป็นยางเฉาหยาง เอส ยู สามหนึ่งแปด เอ Highway Terrain เหมาะกับการขับขี่เนี่ยบนถนนดำทางดำทางปูนได้สบายๆ เรื่องที่สี่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางกว่าที่คิดนะครับอันนี้เองเนี่ยเราขับออกจากที่กรุงเทพนะครับตอนนี้เรามาถึงที่เขาใหญ่เรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าระยะทางการขับเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งเนี่ยเฮ้ยมันทำให้เราเนี่ยสบายได้แบบนี้เลยเหรอเป็นผลมาจากนี่แหละครับระยะฐานล้อ สองจุดเจ็ดห้า เมตรที่ผมบอกไปนะครับทำให้พื้นที่ภายในเนี่ยกว้างขวางกว่ารูปลักษณ์ภายนอกรถที่คุณเห็นนะอย่าเพิ่งตัดสินจากภายนอกนะอันนี้ครับผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบดูดิพื้นที่ช่วงหัวเหลือๆเนี่ยขับเนี่ยนั่งสบายเลยนะครับโทนสีการตกแต่งภายในเขามีให้เลือกสองสีสีเบอร์ลินเบจนะครับโทนสีอ่อนในคันนี้สีออกครีมครีมตัดกับสีน้ำตาลเข้มเฮ้ยดูแบบ luxu อยู่เหมือนกันนะและใครอยากได้สีครับดำเขาก็มี Midnight Black เนี่ยให้เลือกด้วยเหมือนกันนะครับส่วนตัวผมชอบโทนสีอ่อนมากกว่ามันดูแบบทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยโปร่งโล่งสบายแล้ววัสดุที่เขาใช้เนี่ยเฮ้ยหนังเนี่ยที่ตัวเบาะทั้งหมดคอนโซลเนี่ยก็บุนุ่มและหนังเนี่ยเนียนใช้ได้เลยผมถือว่าเทียบกับในคลาสเดียวกันเนี่ยเขาไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับตัวเบาะเองเนี่ยเขาทำมาเป็นทรงปีกผีเสื้อมีเจาะรูเนี่ยระบายอากาศนะครับเป็นแบบนี้ทั้งตัวเบาะโอ้โห มันนั่งลงไปเนี่ยรองรับสรีระเนี่ยได้โอเคเลยนะครับและเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับคนขับหกทิศทางคนนั่งข้างๆสี่ทิศทางก็ยังให้มาด้วยไฮไลท์เด่นเลยคือระบบระบายอากาศที่ตัวเบาะคู่หน้าเฮ้ยมันทำให้การขับทางไกลเนี่ยไม่ต้องกลัวเปียกอับชื้นอีกต่อไปนะครับและสามารถปรับโหมด smart ได้ด้วยคือมันจะทำงานอัตโนมัติตามอุณหภูมิของตัวรถภายนอกภายในเนี่ยสามารถปรับเนี่ยแรงหรือเบาได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ แล้วพอย้ายมานั่งด้านหลังนะครับก็กว้างขวางไม่แพ้ด้านหน้าเลยดูดิผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบครับพื้นที่ช่วงหัวเหลือเป็นฝ่ามือขาเหลือเยอะมากเท้าสอดเข้าไปใต้เบาะได้ด้วยนั่งได้สบายๆทั้งคันรถเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ดูดิเอ้ยมีที่วางแขนตรงกลางตรงนี้ก็มีพนักพิงเนี่ยสำหรับคนนั่งด้านหลังตรงกลางด้วยเหมือนกันนะครับและตำแหน่งเขาเนี่ยโอ้โหวางแขนได้ชิวๆทีเด็ดคือเบาะหลังสามารถปรับเอนได้อีก step หนึ่งใครเนี่ยชอบเอนเอนหน่อยผมว่าโอเคเลยนะพนักพิงตรงนี้ไม่ต้องยกขึ้นมาผมว่ามันก็พอดีหัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะเขามีนี่ให้มาด้วยครับช่องแอร์หลังนี่อยู่ที่ตรงนี้นะครับและอีกหนึ่งฟีเจอร์เด่นของเขาเนี่ยที่ผมว่าหลายๆคนมาเที่ยวกับที่บ้านต้องกรี๊ดกราดคือนี่เลยครับหลังคากระจก Panoramic Glass Roof บานใหญ่โตเบิ่มๆมากๆเลยนะฮะเปิดปุ๊บโอ้โหเห็นท้องฟ้าครับนอนดูดาวกลางคืนสบายๆแต่ตอนกลางวันถ้ากลัวร้อนก็ไม่เป็นไรครับเขามีม่านเปิดปิดด้วยไฟฟ้าให้มาตอบโจทย์ได้ครบจบเลยนะครับ ความกว้างขวางของคนนั่งนะครับถือว่าสอบผ่านแล้วและที่เก็บของเป็นไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับต้องบอกว่าสไตล์รถแฮชแบ็กห้าประตูอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลยคือพื้นที่เก็บของและสามารถเพิ่มความอเนกประสงค์ได้หลากหลายรูปแบบนะครับเริ่มจากนี่ฮะฝาท้ายเปิดไปด้วยไฟฟ้าสามารถเลือกปรับตั้งระดับได้จากในจอตรงกลางตัวรถนะครับและเขาเนี่ยมีระบบ hands free ด้วยคือพกกุญแจไว้ติดตัวเดินเข้าใกล้ๆครับเวลายกของหนักประตูก็จะเปิดให้อัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเหมือนกันนะครับด้านหลังที่เห็นตรงนี้พื้นที่เก็บของจุได้มากสุดถึง สี่ ร้อยสี่สิบ ลิตร และพื้นเขาเนี่ยปรับได้ สอง ระดับนะครับ เป็นแบบนี้ใช่ป่ะ ถ้าใครอยากซ่อนของคุณภรรยาครับ ก็เอาไว้ระดับนี้นะ เปิดมาปุ๊บ โอ้โห มีที่เก็บของอยู่ข้างล่างนี่เยอะเลยนะ แต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มพื้นที่เก็บของในแนวสูงครับ ก็สามารถเนี้ยเอาพื้นตรงนี้เอาลงไปด้านล่างได้นะครับ พอลงไปข้างล่างปุ๊บนี่ที่เก็บของเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอีกระดับหนึ่ง แต่ถ้ายังไม่จุใจยังไม่พอครับ เบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ พับลงไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มพื้นที่เป็น หนึ่งพันหกร้อย ลิตร ก็ขนของในแนวยาวเนี่ยจุๆกันไปได้เลยนะฮะ อันนี้แหละคือความประสงค์ของรถสไตล์ ห้า ประตูครับ นอกจากนี้เองที่เก็บของในตัวรถเขาบอกว่ามีมากถึง ยี่สิบหก จุดรอบคัน แล้วเขาทำเป็นกิมมิคด้วยนะ ผมว่าชอบมากคันนี้มันมีลูกเล่นเนี่ย detail ซ่อนอยู่หลายจุด คอนโซลตรงกลางเนี่ยเปิดออกมาปุ๊บ เฮ้ย เหมือนแบบกระเป๋าคุณผู้หญิงที่บ้านเลยอ่ะ เออ เขาคิดได้ยังไงนะครับ รวมไปถึงเนี่ยที่ห้อยถุงกงถุงแกงเนี่ย มีทั้งคอนโซลด้านหน้า และตรงประตูตรงเสากลางรถเนี่ยเขาก็ให้มา สอง จุดซ้ายขวาเลย คราวนี้ไปจ่ายตลาดไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะจะไม่มีที่ห้อยถุงกันนะ เรื่องที่ ห้า ครับ ความล้ำของระบบภายในตัวรถนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่ายุคนี้เป็นยุคดิจิตอลและการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือต่างๆนานาเนี่ยมันสำคัญมากๆในการใช้งานรถยุคนี้นะครับผม อย่างที่เราเห็นนะ แม้ว่าเขาจะล้ำแต่เขาเนี่ยยังแคร์คนขับอยู่นะครับ จอมาตรวัดดิจิตอลเนี่ยให้มา แปดจุดแปดแปด นิ้วเนี่ยก็ยังมีอยู่ สามารถแสดงผลได้ แสดงผลเรดาร์รถข้างหน้าเนี่ยที่ขับตามกันได้ ระบบต่างๆเนี่ยดูได้ และจอกลางครับขนาดใหญ่ สิบสี่จุดหก นิ้วเลยนะหน้าตาแบบนี้สว่างคมชัดเนี่ยสู้แสงกลางวันแบบนี้ได้สบายๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยเขายังรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะครับผมเนี่ยเขามีแผนที่ในตัวนะ มันก็ใช้นำทางลื่นไหลโอเคเลย รวมถึงเนี่ยมันช่วยแนะนำครับสถานีชาร์จให้เราได้ด้วย ถ้าเราต้องแวะเนี่ยจอดชาร์จกลางทาง ถ้าเราไม่สามารถไปถึงที่หมายปลายทางได้ในชาร์จเดียว อันนี้ถือว่าโอเคเลยระบบตัวรถยังไม่ตกเทรนนะครับ เขายังรองรับการอัปเดต โอ ที เอ Over the Air แบบไร้สายได้ด้วย เราไม่จำเป็นต้องรถเนี่ยขับไปที่ศูนย์เนี่ยก็ได้เหมือนกัน และเบื้องหลังการประมวลผลคันนี้ครับ ใช้ชิป Qualcomm เลยนะ ของเขาเนี่ย แรม สิบหก กิก และมี Storage ให้มาเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เฮ้ย นี่มันตัวรถหรือว่าระบบโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์เนี่ยกันแน่นะ ไม่รู้เหมือนกันเลยนะ แล้วการเชื่อมต่อเนี่ยรองรับหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ อย่างแรกเลยช่อง ยู เอส บี ข้างหน้าให้มาทั้ง Type A Type C อันนี้ดีอ่ะคือจะต่อแบบไหนเรามีสายแบบไหนเนี่ยเขามีตัวเลือกให้หมดเลย ด้านหลังครับมี Type A ให้มาหนึ่งช่อง และตรงนี้เองเนี่ยยังมีที่ชาร์จไร้สายเนี่ยให้มาหนึ่งตำแหน่ง พร้อมพัดลมระบายความร้อนด้วย ช่วยให้เราเนี่ยสามารถชาร์จได้ไวขึ้นนะครับผมการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ เผื่อบางทีไม่อยากต่อสายไม่อยากเชื่อมต่ออะไรนะครับ อยากให้เพลงเนี่ยส่งต่อไปที่ตัวรถก็ทำได้ และคันนี้เป็นลำโพง หก ตำแหน่งนะครับ อย่าดูถูกเลข หก นะครับ ของเขาเนี่ยเสียงผมว่าโอเคเลยเดินทางเนี่ยชิลๆระหว่างเดินทางได้ ถ้าใครไม่ใช่หูทองคำเนี่ยผมว่าเพียงพอแล้วสามารถปรับเสียงเนี่ยได้ สาม รูปแบบด้วยนะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์เลยคือระบบสั่งงานด้วยเสียงเจ้าคันนี้ ผมว่าทำงานได้เร็วรองรับภาษาไทย และสามารถแยกโซนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาได้ด้วย ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะพูดขึ้นมานะ เพื่อเรียกเขาขึ้นมา เขาชื่อน้องเบบีนะฮะ Hello baby
อยู่ค่ะ
เปิดกระจก
ตกลงเปิดหน้าต่างฝั่งคนขับ
เนี่ยครับ มันรู้ว่าคนขับเป็นคนสั่ง มันก็จะเปิดกระจกเฉพาะฝั่งคนขับ
ฉันขอตัวก่อนนะ
นะครับ แต่ดูความไวของเขานะ Hello baby
อยู่ค่ะ
ปิดกระจก เนี่ย
ตกลง ปิดหน้าต่างฝั่งคนขับ
เฮ้ย ไปไกลแล้วนะเดี๋ยวนี้ และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่หกครับสมรรถนะที่ไม่ธรรมดานะฮะอันนี้เองเนี่ยเราขับจากกรุงเทพนะครับไปถึงเขาใหญ่ใช่ไหมที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับและตอนนี้เองผมกำลังมุ่งหน้ากลับไปที่กรุงเทพและลองดูจากแสงแดดได้แสงแดดเนี่ยยามแบบยามบ่ายยามเย็นแบบนี้นะครับแล้วก็นำทางเนี่ย Apple CarPlay กลับไปเนี่ยชิลๆนะครับง่ายๆอย่างเงี้ยเราได้ทดสอบครับอัตราเร่งเนี้ยระหว่างทางขึ้นเขาลงเขาเนี่ยหลายครั้งผมรู้สึกว่าเออเป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆนะว่าสมรรถนะเรื่องของขุมพลังและอัตราเร่งเขาเนี่ยเป็นเบอร์ต้นๆในกลุ่มเดียวกันเลยก็ว่าได้ส่วนจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมมาทดสอบให้ทุกคนได้ดูกัน อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย สามโหมดสปอร์ตหนึ่งไป อุ้ยแทบจะตัวทันทีเลย มา ฟืด โอ้ย และนั่นแหละครับอัตราเร่งของเจ้าคันนี้นะครับเอาจริงเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีกว่าสเปคที่เขาบอกไว้เนี่ยแทบจะทุกเรื่องเลยนะอย่างอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยครับตามสเปคบอกว่าทำได้ในเวลา เจ็ดจุดสาม วิอันนี้เราทดสอบได้จริงๆอยู่ที่ หกจุดเก้าเจ็ด วินาทีนะครับแล้วก็ช่วงเร่งแซงเนี่ยแปดสิบ ร้อยยี่สิบ อยู่ที่ สี่จุดสี่สี่ วิเฮ้ยเห็นน้องเนี่ยหน้าตาปุ๊กปิ๊กคันแบบนี้อัตราเร่งแซงเนี่ยโห แรงไม่เบาเลยนะครับผมต้องบอกว่าตอนที่เราทดสอบนะครับเราเปิดโหมดสปอร์ตแล้วก็ผมนั่งอยู่คนเดียวนะครับอากาศข้างนอกไม่ร้อนมากนะประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับถือว่าเพียงพอแล้วแหละนะครับเนื่องจากขุมพลังเนี่ยถ้าเป็นรุ่น ห้าร้อย นะครับพรีเมียมเนี้ยจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวด้านหน้าใช่ไหมครับแต่ว่ากำลังเนี่ยเขาจะแรงขึ้นเป็น สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ความเร็วสูงสุดคันนี้ตามสเปคเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่เอาจริงเนี่ยเฮ้ยเราเนี่ยขับไปได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากการทดสอบของเรานะเอาจริงไมล์คันนี้เพี้ยนไปประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังสูงกว่าสเปคเนี่ยที่เขาเคลมเอาไว้ซะอีกเพราะฉะนั้นเรื่องของขุมพลังและอัตราเร่งครับเขาทำได้ดีเป็นเบอร์ต้นๆในกลุ่มจริงๆถ้าพูดถึงการขับขี่ในภาพรวมนะครับคันนี้เองเนี่ยเขาให้เราเนี่ยปรับตั้งได้หลายโหมดนะครับถ้าเราจะตั้งนะก็กดเข้าไปที่ตรงนี้รูปรถยนต์นะครับจากจอแล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับการใช้พลังงานในการขับขี่อยู่ที่ตรงนี้ครับโหมดการขับขี่คันนี้เองเนี่ยมีทั้งหมดสามบวกหนึ่งโหมดถามว่ามันเป็นยังไงวะสามบวกหนึ่งนะครับนี่เลยมีโหมดสบายโหมดสปอร์ตโหมดประหยัดครับแล้วก็ด้านล่างเห็นไหมมีโหมดประหยัดสุดนะถ้าประหยัดไม่พอ มีประหยัดเพิ่มให้อีกอันนึงนะครับ ถ้าเราเปิดไปเนี่ยมันจะบอกว่าเออมันจะปรับนะระบบแอร์เนี่ยเป็นโหมด Eco ให้ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น จำกัดความเร็วสูงสุดที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับ Regenerative Braking เป็นสูงสุดนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นไงเดี๋ยวเราเนี่ยจะเล่าให้ทุกคนฟังกันต่อนะครับ รวมถึงถ้าข้างหน้าเนี้ยเปิดเบาะร้อนเป่าลมเย็นเนี่ยมันจะปิดไว้ด้วยเพื่อประหยัดพลังงาน ผมว่าอันเนี้ยเหมาะกับการใช้ในเวลาที่แบตเตอรี่เหลือน้อยๆครับ และเราจำเป็นต้องเดินทางต่ออีกสักระยะหนึ่งเนี่ยเพื่อให้แน่ใจว่าเราได้ระยะทางของตัวรถเนี่ยมากที่สุดนะครับโหมดการขับขี่ตรงนี้มีผลต่ออะไร มีผลต่อน้ำหนักพวงมาลัย มีผลต่อน้ำหนักของแป้นคันเร่งแน่นอนนะครับ ถ้าเราเลือกโหมดสบายกับโหมดสปอร์ตเนี่ย อันนี้ต่างกันชัดเจนเลย โหมดสบายคันเร่งก็จะชิลๆตามที่เขาบอกครับ โหมดสปอร์ตเนี่ยคันเร่งก็จะตอบสนองไวขึ้นเดี๋ยวตอนนี้ลองเข้าโหมดสปอร์ตครับแล้วลองกดดูปึ๊บ เห็นป่ะ โอ้โหฮึบ กดฮึด กดฮึด โอ้โห ดีดเป็นม้าเลยนะกดเป็นมา แต่ถ้าโหมดสบายครับ เรากดลงไปหนึ่ง สอง สาม กด เนี่ย กด เนี่ย ผมกดตอนนี้ผมพูดคำว่ากดนะ เออ มันจะมีอาการแบบหน่วงๆนิดนึง เป็นแบบนั้น แต่ถ้าเราเข้าโหมดประหยัดครับ อันนี้ชัดเจนเลย กดโหมดประหยัด หนึ่ง สอง สาม กด <laughs> มันจะเหลือประมาณนี้นะครับผม ถ้าคุณเองเป็นคนที่ต้องการเนี่ย อัตราเร่งแซงยามคับขัน เวลากดคันเร่งลงไปเนี่ย นี้ก็ตามผมแนะนำให้ใช้โหมดสบายกับโหมดสปอร์ตครับ เพราะว่าต่อให้เราเนี่ยอยู่ในสองโหมดนี้ก็ตามเนี่ย และเรากดแป้นคันเร่งลงไปจนจมสุดนะครับ มันยังให้อัตราเร่งเนี้ยคายออกมาเต็มที่ หมดก๊อกไม่มีกักเลย แต่ถ้าเข้าโหมดประหยัดครับ ต่อให้คุณเนี่ยกดแป้นคันเร่งไปสุด มันยังจะหน่วงอยู่ดีๆช้าๆค่อยๆมานะครับ มันอาจจะแบบเอออัตราเร่งแซงอาจจะไม่ทันใจคุณก็เป็นไปได้นะ อันนี้แชร์ให้ฟังกัน ส่วนตัวผมว่าโหมดสบายเนี่ยนุ่มนวลที่สุดแล้ว ต้องการเร่งแซงก็ได้นะครับ ขับทางไกลก็ชิวๆ แป้นคันเร่งเนี่ยตอบสนองไม่ไวจนเกินไปนะครับ ส่วนเรื่องเบรกอย่างที่ผมบอกไปเนี่ย คันนี้เองเนี่ยปรับตั้งได้ สอง รูปแบบนะครับ อย่างแรกคือระบบ Regenerative Braking คือการนำพลังงานขับเคลื่อนนี้กลับมาใช้ใหม่ คือเวลาที่เราถอนเท้าออกจากแป้นคันเร่งครับ มันก็จะปั่นไฟเก็บเข้าแบตเตอรี่พร้อมกับหน่วงความเร็วของตัวรถ คันนี้เองเนี่ยเลือกได้ สาม ระดับนะครับ ปิดก็ได้ ปรับได้อ่อนกับปรับได้ปานกลาง อันนี้ผมว่าดีมากเลยนะครับ ถ้าเรากดปิดไปปุ๊บ แล้วผมถอนเท้าออกจากแป้นคันเร่งนะ ลองดูครับ หนึ่ง สอง สาม ถอน นี่ เหมือนรถน้ำมันเลย คุณมาซื้อรถไฟฟ้าคันแรก เออ regen เลือกปิดเอาไว้ อันเนี้ยดีมากๆครับ คุณเนี่ยแทบไม่ต้องปรับตัวจากการขับขี่เลย บางคนเนี่ยไม่ชินกับ regen นะฮะ พอเวลาถอนเท้าจากคันเร่งแบบชอบแบบขับไหลๆไง มันเกิดอาการยึกยักยึกยักอย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบ regen ก็มีโหมดอ่อนกับปานกลางให้ใช้ ส่วนตัวผมว่าเลือกปานกลางเนี่ยโอเคแล้ว เหยียบไปปุ๊บครับ แล้วก็ถอนเท้านะ ออกจากแป้นคันเร่งไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ เห็นไหมแถบสีเขียวมันจะค่อยๆ regen เนี่ยแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าคุณเลือกโหมดประหยัดครับนี่มันจะเลือกระดับ regen ไม่ได้เพราะว่ามันจะปรับเป็นระดับสูงแต่เขาไม่มีให้เลือกนะ คือมันจะสูงกว่าระดับกลางเนี่ยขึ้นไปอีกขั้นนะเออจริงๆถ้าเขาให้เลือกสูงมาก็น่าจบเลยจะได้ปรับตั้งได้หลากหลายเนี่ยรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจาก regen แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันสามารถปรับตั้งเนี่ยน้ำหนักของแป้นเบรกได้ด้วยแต่ว่าเราต้องเข้าไปคนละเมนูกันเราต้องกดเข้าไปที่นี่ครับพลังขับเคลื่อนของแชสซีโอ้โหเหมือนมีพลังไงไม่รู้และนี่ครับการตอบสนองของเบรกเลือกได้สองอันคือมาตรฐานครับกับแบบสปอร์ตอันนี้ชัดเจนเลยว่าการหน่วงความเร็วของตัวรถเนี่ยเวลาที่เราแตะแป้นเบรกเนี่ยมันจะให้ feeling ความไวที่แตกต่างกันทั้งหมดมาตรฐานนะครับเราแตะลงไปหน่อย เออค่อยๆชะลอเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไวประมาณนึงแล้วนะเออใครที่แบบขับรถญี่ปุ่นมาแป้นเบรกจับไวๆเนี่ยมาขับคันนี้เรื่องมาตรฐานก็โอเคแต่ถ้าคุณครับเป็นสายซิ่งขั้นสุดครับอยากให้เบรกจับไวจัดๆเลยเข้าโหมดสปอร์ตเนี่ยก็สบายใจดีเขาก็มีให้เลือกนะเผื่อแบบหลายคนเนี่ยมีความต้องการในการใช้งานที่แตกต่างกันอันนี้ดีอันนี้ใช้ข้อดีของหน้าจอให้เป็นประโยชน์ด้วยก็คือเอาเทคโนโลยีมาใช้แหละในการให้เราเนี่ยปรับตั้งตามที่เราต้องการได้นะครับส่วนพวงมาลัยเองคันนี้ก็เลือกได้สองโหมดนะครับอยู่หน้าเดียวกันเลยนี่ครับแรงบังคับเลี้ยว <laughs> แปลภาษาไทยแบบนี้นะนี่คือน้ำหนักพวงมาลัยนั่นแหละนะเลือกได้ระหว่างสบาย ถ้าเราเข้าสบายครับผมลองนะโยกพวงมาลัยดูนะ ประมาณนี้นะครับสบายแต่ถ้าเลือกโหมดสปอร์ตครับด้วยน้ำหนักเดียวกัน เห็นไหมเฮ้ยตรงกลางเนี่ยมันจะหนืดขึ้นประมาณนึงเลยผมว่าน้ำหนักเนี่ยมันต่างกันเนี่ยความหนืดสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะเออถ้าคุณเป็นคนที่ชอบพวงมาลัยหนักๆหรือเป็นคนที่ชอบขับเร็วๆและอยากให้แบบพวงมาลัยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นก็เลือกแบบสปอร์ตไปแต่ถ้าคุณเป็นคนชอบพวงมาลัยเบาโดยเฉพาะคุณผู้หญิงให้มันแบบสาวง่ายหมุนพวงมาลัยง่ายเวลาขับในเมืองเวลาจอดรถในเมืองรถติดๆอะไรเงี้ยเลือกสบายเนี่ยก็โอเคมีให้เลือกด้วยเหมือนกัน ส่วนเรื่องช่วงล่างนะครับเป็นเรื่องที่ใครหลายคนเนี่ยพูดถึงกันมากๆเลยโดยเฉพาะชาวเน็ตนะครับตามสเปคคันนี้ด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Torsion Beam นะครับจนถึงขนาดแบบมีภาพในอินเทอร์เน็ตหลุดมาให้เห็นว่าเวลาขับผ่านทางขรุขระเนี่ยน้องข้างหลังเนี่ยจะแบบเด้ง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 มันแบบนั้นนะเออแต่วันนี้ผมมาลองขับจากกรุงเทพมาเขาใหญ่แล้วผมก็กำลังขับกลับอยู่เฮ้ยผมว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเทียบกันกับรถที่เคยขับเนี่ยรถแรกๆเป็น first impression เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรไปหรือเปล่าผมรู้สึกได้ว่าช่วงล่างเนี้ยเฮ้ยมันเซ็ตมาเนี่ย firm กว่าคันที่ผมเคยขับอยู่นิดนึงนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันยังเน้นความนุ่มสบายความนุ่มนวลในการขับขี่เป็นหลักใครที่ชอบแบบสาย comfort ขับชิลๆขับเรื่อยๆนะฮะผมว่าคันนี้เองเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยนะโดยเฉพาะเวลาขับผ่านทางขรุขระครับลูกระนาดผ่านหลุมบ่อ บางทีนะเมื่อกี้ทางเข้าตรงจุดถ่ายทำเนี้ยมันเป็นดินลูกรังอ่ะเราขับแบบฟึบรูดไปได้เลยอ่ะเออผมว่าอันเนี้ยเออมันตอบโจทย์ได้จริงๆนะสำหรับคนที่ชอบความสบายเพราะว่าคำว่านุ่มแข็งเด้งย้วยแต่ละคนไม่เหมือนกันอันเนี้ยผมอยากให้คุณเนี่ยไปลองด้วยตัวคุณเองจะดีกว่านะครับแต่ก็มีข้อสังเกตอยู่จุดหนึ่งนะครับถ้าคุณเนี่ยเป็นสายซิ่งชอบมุดไปมุดมาฟึบฟับฟึบฟับอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าคันนี้เองเนี่ยมันจะมีอาการครับ body roll ยิกยักยิกยักอย่างเงี้ยให้รู้สึกอยู่บ้างนะอย่างยกตัวอย่างนะตอนนี้เดี๋ยวเราเนี่ยลองเปลี่ยนเลนให้ดูนะอ่าข้างหลังไม่มีรถนะครับไหนลองเปลี่ยนนะอ่าลองเปลี่ยนนี้ปุ๊บเนี่ยฟึบฟ้าบลองหักกลับมาชุบชุบเนี่ยเห็นไหม <laughs> มีอาการอยู่นิดนึงมีอาการนิดนึงเพราะฉะนั้นใช้ความระมัดระวังนิดนึงถ้าคุณเนี่ยเป็นสายขับซิ่งอาจจะต้องเข้าใจว่า character ตัวรถของคันนี้มันมีลักษณะแบบไหนตอบโจทย์คนกลุ่มไหนนะครับ
โดยรวมแล้ว AION UT คันนี้เป็นรถที่ถือว่าสเปคเขาจัดมาให้เป็นเบอร์ต้นๆในกลุ่มจริงๆ ระบบความปลอดภัยก็ครบครัน ไฮไลท์เด่นๆ อย่างกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมมุมมองใต้รถแบบโปร่งแสง เซ็นเซอร์กะระยะหน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุด ระบบเตือนเมื่ออับสายตา บี เอส ดี ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ม่านด้านข้างยาวพิเศษถึง สองจุดหนึ่ง เมตร จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ไอ โอ เอส โอ Fix ระบบขับขี่อัจฉริยะเลเวล สอง มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะ และช่วยควบคุมรถในเลน ยิ่งใช้ตอนขับทางไกลนี่สบายเลย และยังมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันอีกด้วย ระบบพวกนี้ปรับตั้งเปิดปิดได้จากในจอกลางนะครับมีข้อสังเกตที่ผมอยากบอกทุกคนไว้นิดหนึ่ง เจ้าคันนี้ระบบความปลอดภัยบางอย่างจะทำงานทุกครั้งที่สตาร์ทรถขึ้นมาใหม่เพื่อความปลอดภัย ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะต้องมากดปิดทุกครั้ง และไม่มี Memory Seat จำตำแหน่งเบาะคนขับกระจกมองข้าง แต่ยังโชคดีที่คันนี้รองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ เราติดตามว่าอาจจะมีอัปเดตในอนาคตกันนะครับ ส่วนพวงมาลัยคันนี้ปรับได้สองทิศทาง ปรับสูงต่ำได้แต่ปรับใกล้ไกลไม่ได้ เข็มขัดนิรภัยก็ปรับระดับไม่ได้ แต่สำหรับผมที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนยังปรับท่านั่งขับสบายได้ไม่มีปัญหาครับ
โอ้โห และทั้งหมดนี้แหละครับ คือที่สุดทุกคนเนี่ยมารีวิวเจาะลึกเจ้ารถไฟฟ้า AION UT คันนี้นะครับหนึ่งวัน หนึ่งชาร์จ ขับไปกับกรุงเทพเขาใหญ่ จอดถ่ายทำด้วย ขับขึ้นเขาลงเขาแบบนั้นเลย รวมถึงทดสอบสมรรถนะของตัวรถนะครับ เจ้าคันนี้เองเนี่ยทำได้จริงๆนะครับ บนหน้าจอบอกว่าเราขับไป สามร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร แบตเตอรี่ยังเหลืออีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะ ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองนะครับ คุณผู้ชมคนไหนสนใจเนี่ยผมแนะนำว่าอยากให้พาคนที่บ้านเนี่ยไปลองขับ ลองสัมผัสกันด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจนะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าคุณได้ลองขับด้วยตัวคุณเอง ไปลองกันได้ที่โชว์รูม AION ทั่วประเทศ และมีคอมเมนต์ยังไงเนี่ยมาทิ้งเอาไว้นะครับใต้คลิปได้เลย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าคุณคิดเห็นเหมือนกับผมหรือเปล่านะครับ และฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ติดตามไปที่พวกเราด้วย วันนี้ผมออฟขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขับกลับบ้านต่อสบายๆเลยนะเนี่ย